คน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับปุยนุ่นเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเล่น rov กันนะคะ พอดี พอดีตานี้อยากลงแบบเกมบ้าง แต่จะลงเกมเดียวแล้วกันนะคะ งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ อันนี้รหัสเครื่องคุณแม่นะคะ เพราะว่าพอดี เครื่องที่ลง ไม่มี
It's Van Helsing time.
แอป อัดหน้าจอค่ะ เนี่ยถ้าได้ยินเสียงซ้อนหรือได้ยินเสียงกินก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ห้องเดียว อยู่ห้องแบบนอน ร่วมกันเลยค่ะ เพราะว่า ไม่มีห้องเดียว แต่ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็แอดชื่อมานะคะ ถ้าแอดชื่อมาแล้ววันไหนที่ แล้วสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าอยากเล่นด้วย ถ้าอยากเล่น แบบอยากเล่นด้วย พี่ก็จะตามอ่าน พอพี่ตามอ่านเสร็จ พี่ก็จะให้รหัสเครื่องของพี่ไปให้นะคะ อ๋อพอดี พอดีพี่ชื่อปุยนุ่นนะคะ แต่เครื่องนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยนานนะ เพราะว่าไลน์ของเครื่องนี้เข้ามาเต็ม เพราะเครื่องตัวเองไม่มีแอปอัด เอาเพื่อนไม่มีใครไปฟาร์มเลยเหรอเพื่อน
That's the stuff. Just give up.
ต้องใช้สมาธิหน่อย ถ้าเสียงเข้าอะไรไม่ต้องไปฟังมันนะคะ
One shot, one kill.
โอ๊ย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 เพื่อนไม่นะเพื่อน
Didn't see that coming.
You have been defeated.
พี่จะเงียบหน่อยหรือว่าจะพูดหน่อยนะคะ
Ally has been defeated.
ต้องดูตามจังหวะเล่น
An ally has been defeated. Aced.
Always one step ahead.
แต่พี่จะไม่พูดดีสุด ไม่งั้นพี่ก็จะกังวลหน่อยแล้วก็เล่นไม่ค่อยเหมือนเวลาเล่นสด
Been defeated. Enemy double kill.
เบื่อ
Enemy triple kill.
Shunizu Babao.
เดี๋ยวเล่นตานี้จบแล้วพี่ก็จะเลิกแล้วนะคะ เพราะว่า
Bloodbath.
คุณแม่ไม่มา
Enemy dominating.
Didn't see that
พี่ขอไม่พูดหน่อยนะคะ
Enemy double kill.
ในการที่จะเล่นยอนพี่แนะนำว่าถ้าออกของเวทจะแรงกว่าออกของโจมตีนะคะ พี่ไปเห็นใน YouTube มา
Enemy legendary.
พี่มีสองสามเกมนะคะเกมฟรีไฟ